เรื่องย่อละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าใน อี พี ที่ห้าและ อี พี ที่หก ที่ฉายในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสาม สิบสี่ กันยายนนี้ทางช่องเจ็ด เวลา แปดโมงตรงค่ะ ท้าววรรณรัตน์หนีนางยักษ์มารตะไลที่เป็นคู่เวรคู่กรรมมันแต่อดีตชาติจนมาถึงริมน้ำด้วยความกลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายก็เลยตัดสินใจถอดแหวนให้กับพระโอรสขันแก้วและลอยแพไปตามลำน้ำเผื่อว่าในภายภาคหน้าถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็จะได้จำกันได้ ยักษ์มารตะไลได้เอาตัวท้าววรรณรัตน์ไปอยู่ด้วยกันในถ้ำทำให้ท้าววรรณรัตน์ต้องถูกพลัดพรากจากพระโอรสขันแก้วและมเหสีแสงจันทร์ต้องมาอยู่กับยักษ์มารตะไล ทางด้านเมืองลิงนางพญาลิงที่ลูกตายก็ร้องไห้คิดถึงลูก จึงได้มาเจอกับพระโอรสขันแก้วที่ถูกลอยแพมาติดริมตลิ่ง นางพญาลิงเห็นเด็กก็หลงรักแม้จะรู้ว่าเป็นมนุษย์ก็ตามก็ได้เอานมและรักเหมือนลูกในไส้ แม้นพวกลิงต่างก็ไม่เห็นด้วยที่นางลิงจะเอาลูกมนุษย์มาเลี้ยงดู อีกทางด้านหนึ่งมเหสีแสงจันทร์ก็ระหกระเหินหอบลูกหนีมาอีกทางหนึ่งจะมาเจอกับหมู่บ้านด้วยความดีใจ ว่านี่จะเป็นทางที่รอด มียายได้เจอมเหสีแสงจันทร์เป็นคนแรกด้วยความสงสารที่มีลูกมาด้วยและเมื่อถามไถ่ว่ามาจากไหนจึงได้รู้ว่าเป็นพระมเหสีแสงจันทร์แต่ก็ยังไม่เชื่ออีก หมื่นกล้าที่เป็นทหารที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยของชาวเมืองก็มาสอบถามอีกทำให้มเหสีแสงจันทร์ได้เล่าเรื่องว่าเมืองถูกอสูรและยักษ์บุกทำให้ต้องหนีมาแต่หมื่นกล้าก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมให้มเหสีแสงจันทร์เข้าไปในวังได้ จู่ๆก็ได้เกิดเหตุขึ้นเมื่อมีโจรเข้ามาบุกลักพาตัวเด็กทำให้เกิดการต่อสู้กับพวกทหาร มเหสีแสงจันทร์ตกใจรีบพานพเก้าอุ้มมาหลบภัยเสียงร้องของนพเก้าที่หวาดกลัวทำให้พวกโจรได้ยินทำให้โจรคิดว่า จะมาจับตัวนพเก้าไปด้วย มเหสีแสงจันทร์ปกป้องลูกอย่างสุดชีวิตไม่ยอมให้ลูกไปจากอกทำให้โจรคิดจะทำร้ายทันใดนั้นแสงแห่งอัญมณีทั้งเก้าก็ได้เรืองแสงขึ้นที่แหวนนพเก้าที่ห้อยอยู่ที่คอของนพเก้าสว่างเรืองรองไปทั่วเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับมเหสีแสงจันทร์และนพเก้า ทำให้พวกโจรที่ถูกพลังของนพเก้าต้องปล่อยตัวเด็กเด็กๆที่ถูกจับก็วิ่งหนีกันออกมาพวกโจรก็หวาดกลัวจึงหนีออกไปจากเมืองทำให้หมื่นกล้าเข้าไปหามเหสีแสงจันทร์ถามสิ่งที่เกิดขึ้น มเหสีแสงจันทร์ก็ตอบไม่ได้เพราะแหวนนี้ลูกของเราติดตัวมาตั้งแต่เกิด และคงเมื่อมีภัยทำให้เปล่งแสงออกมาปกป้องทุกคนได้ทำให้หมื่นกล้าได้พามเหสีแสงจันทร์และนพเก้าเข้าไปในวัง ซึ่งมีพระมเหสีโอภาสเป็นผู้ปกครองเมืองมีพระโอรสนามว่าศรีวิชัยที่ยังเล็กนัก ทำให้นพเก้าได้ถูกเลี้ยงดูเช่นเช่นเดียวกับศรีวิชัย วันเวลาผ่านไปทั้งขันแก้วนพเก้าต่างก็เจริญเติบโตขึ้น ขันแก้วได้รับการเลี้ยงดูจากพญาลิงแสนรู้แม้นขันแก้วจะเป็นมนุษย์แต่ก็ถูกเลี้ยงดูโดยลิงทำให้มีนิสัยและท่าทางเหมือนลิงขันแก้วพูดภาษาลิงได้ซุกซนไปตามชุมชน และชอบไปเอาของที่ชาวบ้านขายจนต้องถูกชาวบ้านไล่ตี ทางด้านท้าววรรณรัตน์ก็ถูกยักษ์มันตะไลจับมา และใช้มนต์จนท้าววรรณรัตน์ไม่สามารถหนีพ้นนางยักษ์มันตะไลไปได้ ท้าววรรณรัตน์ก็เฝ้าคิดถึงแต่ขันแก้วและนพเก้าและมเหสีแสงจันทร์ที่ป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ทำให้ท้าววรรณรัตน์พยายามจะหนี ท้าววรรณรัตน์โมโหมาก ที่ถูกยักษ์มันตะไลจับได้ทุกที ก็ฆ่าให้ตายไปเสียดีกว่าสิ ยักษ์มันตะไลที่หลงรักก็ไม่ยอมปล่อย ว่ายอมตายดีกว่าอยู่กับพวกเราอย่างนั้นหรอ ยักษ์มันตะไลโมโหมาก เพราะเวลานี้ก็มีลูกด้วยกันแล้ว แต่เจ้าพี่ก็ยังไม่ลืม อัคเนศวิ่งร้องไห้มาหาท้าววรรณรัตน์ผู้เป็นพ่อ อัคเนศเป็นลูกคนครึ่งยักษ์ เข้ามากอดพ่อด้วยความกลัวว่าพ่อจะหนีแม่ไป อัคเนศเสียใจวิ่งออกมานั่งร้องไห้อย่างน่าสงสาร ส่วนสุริยานั้นเวลานี้ก็มีเลือดเป็นอสูร แต่ก็ยังมีความเป็นมนุษย์ จึงหนีโยคีดำออกมาพร้อมกับไม้เท้าวิเศษ สุริยะกลัวว่าถูกโยคีดำจับได้ ทำให้ไม้เท้าวิเศษบอกว่า ท่านโยคีดำไม่ได้โง่หรอกนะ เสียงของไม้เท้าวิเศษทำให้อัคเนศได้ยินจึงร้องถามว่านั่นใครน่ะ สุริยะตกใจนึกไม่ถึงว่าจะมีใครอยู่แถวนี้ด้วย ทั้งสองจึงได้รู้จักกัน ส่วนนพเก้านั้นก็เจริญเติบโตขึ้นพร้อมๆกับอัญมณีทั้งเก้าเม็ด โดยมีเพื่อนเล่นคือศรีวิชัย มเหสีโอภาสที่เป็นมเหสีที่ต้องปกครองเมืองเพียงลำพัง ทำให้รู้สึกไม่พอใจว่าเมืองที่ไม่มีพระราชาก็คือเมืองที่อ่อนแอ ท้าวกระเวกจะยกทัพกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มเหสีโอภาสโทษว่าเป็นเพราะมเหสีแสงจันทร์และนพเก้า สองแม่ลูกที่เป็นตัวถ่วง ทำให้เพทายที่อยู่ในร่างได้ยินก็รู้สึกเสียใจ เพราะศรีวิชัยเองก็เชื่อแม่ นพเก้าร้องไห้ว่าสักวันเราจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเราไม่ใช่ตัวถ่วง นพเก้าวิ่งร้องไห้ออกไปไม่ยอมอ่อนแออีกต่อไป ศรีวิชัยเห็นก็ร้องเรียกและสงสารนพเก้า เพทายที่เกิดมาพร้อมกับนพเก้าที่สามารถเปลี่ยนร่างได้เก้าอย่าง เมื่อครบเวลากำหนดหนึ่งปี นพเก้าก็จะเปลี่ยนราศีไปเรื่อยๆ และตอนนี้แหวนก็ได้เปลี่ยนร่างมาอยู่ที่เพทาย เพทายมีนิสัยที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เมื่อรู้ว่าที่ไหนเดือดร้อนก็จะตามไปช่วยทันที เพทายได้เห็นผู้คนในวังท่าทางแปลกๆ จึงเข้าไปถามว่ามีใครในนี้เดือดร้อนอยู่หรือไม่ ซึ่งนั่นก็คือท้าววรรณรัตน์ผู้เป็นพ่อนั่นเอง ติดตามกันได้เดชอสูรขันแก้วนพเก้าใน อี พี ที่ห้าและ อี พี ที่หก ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสาม สิบสี่ กันยายนนี้ทางช่องเจ็ดเวลาแปดโมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะจากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ